สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แม่ก็มีการสอนนวดกระษัยแบบ private นะคะ ใครที่ อยากจะเรียนนวดกระษัยสี่ศาสตร์กระษัยขั้นเทพขั้นสูงนะคะ สามารถเพิ่มขนาดชะลอการหลั่งแล้วก็แข็งไม่เต็มที่ หรือคนที่ ไม่ยอมหลั่งเลย หรือแป๊บเดียวก็ จบแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เราก็จะ เริ่มสอนแล้วนะคะ เพราะว่าเราหยุดมาตั้ง 5-6 เดือน เราไม่สอนเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีการเริ่มสอนบ้าง ใครสนใจก็ติดต่อกลับมานะคะ อยากเพิ่มขนาด อยากไม่หลั่งเร็วนะ อยากอึดทน แล้วก็ทรงสวยนะคะ แล้วก็มีน้ำอสุจิเพิ่มขึ้น หายปวดหลังปวดเอว ปัสสาวะโล่งนะคะ ก็พบกับอาจารย์แม่ได้นะคะ ติดต่อมาตามที่อยู่ให้ไว้ วันนี้เราก็มีการสอนนวดกระษัย จากที่ไม่ได้สอนมานานมากนะคะ ก็ น้องก็ไม่มีพื้นฐานในเรื่องการนวด เราก็ต้องสอนให้ละเอียด เพราะคนไม่เคยนวดเลย ไม่รู้จักอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วก็มาเรียนนวดกระษัยด้วย ต้องอาศัยความใจเย็นสอน ให้เขาได้รับเยอะที่สุด ให้เขาจำได้เยอะที่สุด เริ่มไม่ร้อนแล้วเราก็ไม่เอาละ เสร็จแล้วเห็นหมดแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ถอดถุงมือนะ แล้วก็เอาทิชชู่นะเช็ดมือตัวเอง 2-3 รอบ ถอดถุงมือสองข้างลงถังขยะ ปิดอันนี้ให้ลูกค้าก่อนค่ะ ทำไม่ต้องลงไปไหนค่ะ ทิชชู่ไม่ใช่หยิบชิ้นเดียวค่ะ อย่าหวงของเช็ดแขนตัวเองเนี่ย มันเป็นมันตรงไหนเช็ดให้หมด ทำต้องเร็วนะคะ ต่อเนื่องลูกค้าจะได้รับการบริการที่ไม่ต่อเนื่อง ต้องทำให้มันเป็นมือโปรให้ได้ค่ะ ใส่ถุงมือค่ะ ข้างซ้ายชั้นเดียว ข้างขวา2ชั้น เราต้องฝึก สะสวมถุงมือ ให้คล่องแคล่ว ให้รู้ว่า หัวแม่โป้งอยู่ไหน นิ้วก้อยอยู่ไหน ยิ่งเร่งยิ่งสั่นใช่ไหม
ใช่ อืม
มันเหมือนเราใส่ถุงน่องอะค่ะ คือใส่ถุงน่องอะมันต้องจับรวมก่อนแล้วก็มุดเข้าไป ถ้าเรามาใส่ตั้งแต่เอวเลยนะถุงน่องนะ มาสวมถุงน่องนะ มันก็จะปิดไปเรื่อยค่ะ แต่ถ้าเรารวบตั้งแต่เอวมันเนี่ยไปถึงปลายเท้าแล้วก็ยัดทีเดียวนะ ยัดทีเดียวแล้วค่อยๆค่อยๆดึงมานะเหมือนกันเลยค่ะสวมถุงมือ จับสลัดปุ๊บเนี่ย แต่ถ้าถุงมือบางยี่ห้อเขาจะมีแป้งข้างในไง มันจะสวมลื่น